สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆน่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูเกดมีคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักเกี่ยวกับชื่อผลไม้มาให้เด็กๆชมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับผลไม้ เรามาฟังเพลงสนุกๆกันเลย
สวัสดี ฉันแอลลี่ นี่ตะกร้าเก็บผลไม้ของฉัน โอ้โอตะกร้าไม่มีอะไรเลย เธอมาช่วยฉันเก็บได้ไหม พร้อมไหม ไปกันเลย ตะกร้าเก็บผลไม้ มันยังไม่มีอะไร มาช่วยกันเอาผลไม้มาใส่กันเถอะ นี่ไงแอปเปิลสีแดง แอปเปิลมีสีแดง มาช่วยกันเก็บผลไม้กันเถอะ เจ้ากล้วยมาแล้วนี่ไง กล้วยมันแสนอร่อยเจ้าแอปเปิลและกล้วยมาลงตะกร้าด้วยกันเถอะนี่ไงเจ้าส้มเดินมาเจ้าน้ำส้มแสนอร่อยมีส้มและกล้วยและแอปเปิลอยู่ในตะกร้าด้วยกัน องุ่นสีม่วงก็มาเจ้าน้ำองุ่นแสนอร่อยองุ่นส้มกล้วยและแอปเปิลอยู่ในตะกร้าด้วยกันเจ้าแก้วมังกรเพิ่งมาแก้วมังกรสีชมพูแก้วมังกรองุ่นส้มกล้วยและแอปเปิลอยู่ในตะกร้าด้วยกันว้าวตะกร้าฉันเต็มไปด้วยผลไม้ดีจังเลยเจ้าผลไม้มากมายอยู่ในตะกร้าของฉันผลไม้มากมายอยู่ในตะกร้าด้วยกันแอปเปิลกล้วยส้มองุ่นแก้วมังกร
ผลไม้มีวิตามินและแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เด็กๆสามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ในอินเทอร์เน็ตและ YouTube และในหนังสือ ก่อนที่เด็กๆจะรับประทานผลไม้เด็กๆต้องนำไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ
ต่อไปเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อและสีของผลไม้กันค่ะ
Fruit.
ผลไม้ ส้ม
Orange.
ส้มนะคะก็จะมีสีส้มทั้งเปลือกแล้วก็เนื้อของเขานะคะ ส้มภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ สีส้มหรือว่าส้มนะคะ ก็จะเรียกคล้ายๆกันก็คือ orange ก่อนจะทานส้มเด็กๆต้องปลอกเปลือกให้เรียบร้อย แล้วก็ระวังเมล็ดด้วยนะคะ กล้วย
Banana.
กล้วยนะคะก็จะมีเปลือกสีเหลือง เอ๊ะ สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไงนะ ใช่แล้วค่ะ สีเหลืองภาษาอังกฤษคือ yellow เด็กๆคนไหนสามารถปอกเปลือกของกล้วยเองได้บ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ แอปเปิ้ล
Apple.
สำหรับแอปเปิลนะคะ ก็จะมีทั้งสีแดงและสีเขียว เด็กๆรู้คำศัพท์สีแดงภาษาอังกฤษไหมคะ ใช่แล้วค่ะ red แปลว่าสีแดง ส่วนสีเขียว green เงาะ
Rambutan.
เงาะนะคะ เปลือกของเขาก็จะมีสีแดง ส่วนเนื้อของเขาเนี่ยก็จะมีสีอะไรรู้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เนื้อของเขาจะมีสีขาว และสีขาวภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ white เก่งมากๆค่ะ
วันนี้ครูเกดขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป แล้วอย่าลืมทบทวนคำศัพท์และตัวพยัญชนะไทยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ